วันนี้เรามาพูดถึงนักเตะอีกคนหนึ่งต่างชาติที่ได้ย้ายเข้ามาในสโมสรเรานะครับ
ครับผม
คนนี้นี่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเป็น
กล้าเลือกเบอร์
เบอร์ยี่สิบสาม
เบอร์ยี่สิบสาม
ใช่ไม่รู้มาจากไหนอยู่ดีฟึบยี่สิบสามไปประกาศเองด้วยนะสโมสรยังไม่ประกาศเลยอัพ
อ่า
Facebook เองอะไรเอง
โอ้เป็นหนึ่งใน social addict เลย Emre Can เบอร์ยี่สิบสาม
เอมเรชาครับไอหน้าหนวด
ไอ้หน้าหนวดกล้าเนาะที่ใช้เบอร์ยี่สิบสามเนี่ยเพราะก่อนหน้านี้มีใครนะสองคนใช่ไหมเบอร์ยี่สิบสาม
ใช่ครับเป็นเจมี่คาราเกอร์กับล็อบบี้ฟาวเลอร์
สองคนเป็นตำนานทั้งคู่
ซึ่งถือเป็นตำนานของสโมสรทั้งคู่
นั้นกล้าแบกรับหมายเลขนี้ไป
ผมว่าใจใจเขาได้นะด้วยความที่
เออใจได้
อาจจะเป็นคนเยอรมันด้วยใจใหญ่ใจแข็ง
อ่า made in เยอรมันนะนักเตะเยอรมันที่ประสบความสำเร็จกับเราคนสุดท้ายก็
ดีน่าฮามัน
ดิมาฮามานอ่ะก็นี่ก็มิดฟิลด์เหมือนกัน
ใช่ครับผม
อ่ะอันนี้เรามาดู Emre Can made เยอรมันเนี่ยเป็นไงบ้างสไตล์การเล่น
สไตล์การเล่นของชาญก็จริงๆผมว่าอายุมาประมาณเนี้ยยี่สิบอะไรเงี้ยสไตล์ก็คงไม่ชัดแต่ถ้าถามว่าจะเหมือนใครสักคนหรือว่าลักษณะการเล่นไปในลักษณะไหนผมว่าจะคล้ายๆกับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน
อืม อ่ะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันแห่งเยอรมันใช่ไหม
อ่าได้ใช้ได้พูดอย่างนี้ก็ได้ครับผม
อ่าก็แสดงว่าอาจจะเป็นจินตนาการเหมือนจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่มี character นักเตะเยอรมัน
ใช่ครับ
ที่มีความแน่นอน
ใช่ครับผมมีระเบียบวินัยใช่
อ่ามีใจนิ่งมีระเบียบวินัยในการเล่นอ่า
ครับผม
ที่กล้าพูดว่าเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยเพราะอะไรต้น
เพราะว่าคือผมลองเอาเอาเขาเรียกว่าอะไรเอาสถิติของทั้งสองคนมาเปรียบเทียบกันเนี่ยพบว่าไม่ว่าจะเป็นการผ่านบอลก็ดีการยิงหรือว่าการวิ่งเขาเรียกว่าวิ่ง
อ่า ครับ
tackle อะไรเงี้ย
อืม
ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากพื้นที่ในการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันเพียงแต่ว่าคนหนึ่งเนี่ยจะถนัดไปอยู่ฝั่งซ้าย
อ่า
อีกคนหนึ่งอ่ะถนัดที่จะเป็นฝั่งขวา
ก็คือสองคนนี้เหมือนกระจกของกันและกันอ่ะ
ใช่ครับ
ตัวที่ Emre Can อยู่ฝั่งซ้ายเฮนโดอยู่ฝั่งขวาการผ่านบอลเป็นไงบ้างเพราะโรเจอร์เราเน้นการผ่านบอลนะ
ใช่ ครับผมการผ่านบอลของ Emre Can ใช่ไหมครับผม
อืม
ต่อเกมหนึ่งเนี่ย Emre Can ผ่านบอลทั้งหมด สามสิบห้าจุดหกสอง ครั้ง
สามห้าจุดหกสองครั้ง
ใช่นะนับต่อต่อเกมนะต่อเกมที่เขาลงสนามใช่ไหมฮะซึ่ง
ครับ
สามสิบห้าจุดหกสอง ครั้งเนี่ยผ่านบอลสำเร็จถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ถือว่าใช้ได้นะครับกับทีมที่เลเวอร์คูเซ่นก็
ระดับ
เป็นเป็นทีมชั้นนำแต่แต่ถามว่าปรัชญาในสมัยที่ซามี่ฮูเปียคุมเนี่ย
ชั้นนำของเยอรมัน อืม
เขาเน้นระบบต่อบอลแบบโรเจอร์หรือเปล่าอันนี้ผม
อ่า
ไม่กล้าที่จะฟันธงแต่คิดว่าไม่เท่าโรเจอร์แน่นอนเพราะอย่างทีมเราเล่นเนี่ยทีมเราค่อนข้างที่จะเล่นในลักษณะของ
อ่า
บอลติชชึ่งก็คือ
อ่าบอลติดชึ่งเน้นจ่ายเน้นเก็บบอล
เน้นจ่ายอะเน้นจ่ายเน้นเก็บบอลไม่เน้นอยู่นัดเดียวนัดที่แพ้ <laughs> ก็คือเหมือนกับว่าต้องการความแน่นอนกับกับกับบอลไม่ไม่ได้ก็ไม่เสียก็จ่ายขวางสนามไปมาในขณะที่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยค่อนข้างจะเล่นบอลบุกมากกว่า
อ่า อืม
ถือว่าไม่เร็วเลย เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้แล้วเทียบเฮนโดอ่ะ
เฮนโด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อเกมหนึ่งก็ผ่านบอลผ่านบอลมีความพยายามผ่านบอลต่อเกมอยู่ที่อยู่ที่
อืม
ห้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
โอเค
สำเร็จ แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่าแต่ก็เพราะเฮนโดเล่นกับโรเจอร์ด้วยแหละนะถ้าดูแล้วหวังว่า
ใช่ครับผม
Emre Can มาเล่นก็น่าจะดีขึ้น
ผมว่าดีดีขึ้นแน่ๆ เพราะว่า
อืม
ถ้าใครมาเล่นในบอลโรเจอร์เนี่ย ถ้าไม่ใช่เกรนจอห์นสันหรืออะไรที่แบบพลาดบ่อยๆเนี่ย
อืม อ่า
ทุกคนค่อนข้างที่จะมีสถิติในการผ่านบอล
อ่า
แม่นยำเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน
โอเคแล้วการสร้างสรรค์โอกาสอะครับ
ครับ การสร้างสรรค์โอกาสนะครับ ต่อหนึ่งเกมเนี่ย ต่อหนึ่งเกม Emre Can จะมีการสร้างสรรค์โอกาสทั้งหมด ศูนย์จุดห้า ครั้ง
ศูนย์จุดห้าครั้ง
ก็เหมือนกับว่า สอง เกมสร้างสรรค์โอกาสได้หนึ่งที
โอเค
นะครับผม ซึ่งตรงนี้อาจจะน้อยกว่าเฮนโด เพราะเฮนโดเนี่ยสามารถสร้างสรรค์โอกาสได้ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด
โอ้
ครั้งต่อเกม
ก็ประมาณสามถึงสี่เท่าเกือบสามจุดสามเท่ากว่า
ใช่ครับผม หมายความว่า Emre Can เนี่ยจะสามารถจ่ายให้เพื่อนแบบว่างามๆให้เพื่อนเข้าไปทำประตูเนี่ย
ๆอืมสองเกมต่อครั้ง
สองเกมต่อครั้ง แต่เฮนโดเนี่ยเกมหนึ่งก็เกือบสองครั้ง
อ่า อ่า อ่าเกือบสองครั้ง
ครับผม
เอางี้เราดูในรูปแบบของเกมรับก่อนเกมรับเกมรับเพราะว่านี้มันเล่นมาเป็นตำแหน่งค่อนข้างมีเกมรับเนาะเป็น
เกมรับ
ดี เอ็มซี
ใช่
ได้
ใช่ แล้วเล่นแบ็คซ้ายก็ได้
ใช่ไหมครับ เล่นแบ็กซ้ายก็ได้เหมือนที่เฮนโดไงเฮนโดก็เล่นได้ที่ดี
ใช่ครับ แบ็คขวา
เอ็ม ซี แบ็กขวาก็ได้ใช่ไหม
ใช่ แบ็คขวาจำเป็นในหลายๆครั้งนะครับผม มาเรามาดูที่ชานก่อนนะครับผม ก็ชานเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างมีรูปร่างเขาเรียกว่าอะไรอะสูงใหญ่ตามสไตล์เยอรมันนะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าปะทะหรือการแย่งบอลเนี่ยตรงเนี้ย
อ่าครับ
tackle จะดีกว่าเฮนโด ชานมีการเข้าปะทะทั้งหมดเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการชนะเนี่ย
อืม
ห้าสิบสามจุดหก
ห้าสามจุดหกเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ ในขณะเฮนโดเนี่ย สี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มาดูเรื่องลูกกลางอากาศกันบ้าง
อนุกลางอากาศ
การแย่งโหม่งของชานเนี่ยมีโอกาสชนะถึง หกสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์
อืม
เทียบกับเฮนโดอยู่แค่ สี่สิบจุดสามสองเปอร์เซ็นต์
อ๋อซึ่งจริงแล้วถ้าเทียบกับนักเตะของทีมเราอ่ะก่อนหน้านี้เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณสักสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะที่ชนะลูกกลางอากาศแต่ว่าได้ชาน่าช่วยให้เปอร์เซ็นต์การชนะบอลกลางอากาศของเราสูงขึ้น
ครับผม ถ้าได้ลง
ถ้าได้ลง
ถ้าได้ลงใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็อย่างนี้เราจะเห็นว่าโรเจอร์ซื้อผู้เล่นมาแต่ละคนเนี่ยสามารถปรับแท็กติกได้หลากหลาย
อืม
สมมุติลงไปเจอทีมที่เล่นเน้นลูกโยนยาว ก็เอา Emre Can ลงไปยืน
อืม อ่าปักไว้เออ
อยู่หน้ากองหลัง ปักไว้ซะหนึ่งคน ผมว่าตรงนี้จะช่วยในลักษณะการโยนข้ามหัวกองหลังแบบ
อืม
ถ้าใครจำมันได้นัดคริสตัลพาเลซที่เสมอ สามสาม
อ่า
จำได้ไหมฮะ โดนโยนกระจาย
โยนข้ามมาเลยอะ
วิ่งกันมันเลยน้ำบานเลย
แล้ววิ่งกัน
อันนี้ Emre Can น่าช่วยได้
ไอ้ทำไมว่าเกรนจอห์นสันเงี้ยอ้าวไม่ใช่นี่ใช่ไหม
อะไรนะฮะ ว่าทั้งทีม นั่นแหละครับ ก็ Emre Can มีสถิติในการแย่งแย่งโหม่งที่ดี
ครับ
ดีมากๆนะครับผมในขณะในขณะที่สถิติเกมรับอันอื่นๆเนี่ย Emre Can มีสถิติการบล็อกต่อเกมอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง
อืม
ซึ่งมาดูเฮนโดก็พอๆกัน
พอๆกัน
ศูนย์จุดสองหก
อ่าแล้วสิการเคลียร์บอลนะครับ
นะครับ
เคลียร์บอล
เคลียร์บอลนะครับผม Emre Can ทำได้ หนึ่งจุดเจ็ดหก ในขณะที่เฮนโดทำได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะหน่อยก็คือ สองจุดห้า
อืม โอ
นะครับ
้
ก็อย่างที่บอกคือเฮนโดเนี่ยอาจจะมาเล่นเกมรับมากกว่าเอมเรชานเลยทำให้สถิติเคลียร์บอลตรงนี้ได้ดีกว่า
อือฮึ จะดีกว่า
ใช่
ได้ชานตอนอยู่เบเยอร์เล่นแนวเซนเตอร์มิดฟิลด์
น่าจะเล่น ใช่ครับ คือถึงแม้จะเล่นได้หลากหลายเนี่ยแต่ซามิฮูเปียชอบที่จะใช้ Emre Can ในในตำแหน่งของกองกลางตัวกลางก็คือ
อืมกองกลาง
มิดฟิลด์ตัวกลาง ไม่ใช่ตัวรับนะฮะเป็นตัวตัวกลาง
อืม นี่เห็นว่านี่สถิติในเกมรุกของเขา อย่างเช่นการเลี้ยงบอล dribble ก็ต้องดีด้วยป่ะ
โอ้โห นี่ถือว่าเป็นจุดเด่นของชานเลยครับ เขาบอกว่าชานมีสถิติในการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้สูงถึง
อืม
หกสิบแปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ หกสิบแปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ สถิติขนาดเนี้ยเทียบเท่ากับลาฮีมสเตอร์ลิงในทีมเรา ลาฮีมมันน้อยกว่าด้วยซ้ำไป ลาฮีมอยู่ประมาณหกสิบเอ็ดเอง
โอ้โห ไอ้ไอ้นี่ไปเป็นกองกลางหรือเป็นปีกเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะมันไปเลี้ยงยังไงของมันเนี่ย มันเลี้ยงหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ่ะแต่ถ้าไปดูจากคลิปน่ะ พื้นที่ที่เขาวิ่งกันส่วนใหญ่เขาก็ชอบเหมือนเฮนโดที่เล่นกราบซ้ายได้ดีกว่าเฮนโดเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
จะเป็นคนที่ชอบพื้นที่กราบซ้ายแล้วก็แบบ น่าจะเลี้ยงบอลออกมาได้ดี
ใช่ คือดูจากสถิติพวกนี้พอจะรู้ได้เลยว่าชาเป็นคนที่สามารถที่จะครองบอลกับตัวได้ดี
อืม
เอาตัวรอดในที่แคบๆได้เพราะว่าคนที่จะเลี้ยงบอลดีต้องเป็นผู้ที่เอาตัวรอดในที่แคบได้ถูกไหม
โอเค อ่ะ ใช่ กับนักเตะอายุเท่าไหร่นะยี่สิบ
ยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปี made in เยอรมัน เป็นเฮนโดของเยอรมัน เล่นเกมรับได้เออเหมือนเฮนโดอ่ะใกล้เคียง เกมรุกดีกว่าเล่นริมเส้นได้เหมือนราฮิมสเตอร์ลิง
ใช่ อันนี้อันนี้เกินไป
อ่ะใกล้เคียง
ใกล้เคียงกันสถิติบอกว่าใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงสถิติบอกใกล้เคียง แต่เวลาเล่นจริงๆแล้วเนี่ยลีกมันคนละลีกอะนะ มันก็จะพูดยาก
ใช่ครับ
แต่ก็
คุณภาพนักเตะ
คาดหวังได้ว่าเป็นนักเตะที่มี mindset ที่ไปเกมบุก
ใช่
มากขึ้นแล้วก็หลากหลาย เล่นแบ็กซ้ายก็ได้กองกลางตัวรับก็ได้
ใช่
สูงลูกกลางอากาศดี
ใช่ แล้วชาญเนี่ยมาถึงทีมเราเนี่ยด้วยเขาเรียกว่าแปะยี่ห้อ Make in เยอรมันมา
อ่า
ถือเป็นมิดฟิลด์ที่เขาเรียกว่าดีที่สุดในรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ของเยอรมัน
อ่าคืออนาคตอ่ะความคาดหวังของเยอรมัน
อนาคต ใช่
ซึ่งเพิ่งได้แชมป์โลกไป
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อีกสี่ปีไปป้องกันแชมป์อาจจะมีชาญอาจจะเห็นชาญ
อ่า
ถ้าเล่นได้เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นรูปเป็นร่างแล้วสามารถที่จะสร้างผลงานให้ดีกับลิเวอร์พูล
อืม อ่ะสมมุติว่าถ้าบังเอิญชาญประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลชาญได้เล่นแทนใครในทีมเยอรมัน
อย่างชาญเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นแซมมี่เคดิล่า
ซามี่เคดิล่า
น่าจะได้นะ เพราะว่าดูจากลักษณะของส่วนสูง ลักษณะของการผ่านบอลอะไรเงี้ย น่าได้ไม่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 น่าจะเคอะเขิน
จริงเหรอนี่ต้นกำลังพูดถึงนักเตะราคาเท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้าล้านปอนด์
ยี่สิบห้าล้านปอนด์
ใช่ที่จะย้ายแหละไม่ย้ายแหละแต่ตอนนี้ก็เห็นบอกว่าดิวล่มไปอีกแล้ว
ไม่หมายถึงว่าชาเนี่ยเท่าไหร่นะ
สิบล้านปอนด์
สิบล้านปอนด์
แต่อย่างที่บอกครับว่า Money ball คือการซื้ออนาคตนะครับก็คือ
อืมใช่ครับ
เราซื้อมาสิบล้าน ถามว่าแพงไหมแพงแน่นอนยี่สิบกับนักเตะอายุยี่สิบปีใครก็ไม่รู้ไอ้หน้าหนวดเนี่ย
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าเรามาดูเจาะลึก ถึงสถิติเจาะลึกถึงการ
อืม
เล่นในเขาเรียกว่าอะไรใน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 ทีมเล่นกับทีมเนี่ย ผมว่า
โอเค
มันมีโอกาสสูงนะ ที่จะประสบความสำเร็จ
อืมแล้วแถมเป็นเด็กปั้นบาเยิร์น
ใช่ เป็นเด็กปั้นบาเยิร์นเก่ามา
ใช่ไหมครับ เพราะงั้นโดยสรุปนักเตะอายุ ยี่สิบ made in เยอรมันใช่ไหมเด็กปั้นบาเยิร์น ราคา สิบ ล้านปอนด์ สรุปว่าคุ้มไม่คุ้ม
ผมว่าคุ้มดีไหมอ่ะมันก็ยังมันก็ยังเร็วไปอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกคือ Emre Can มาเล่นในทีมเราก็ยังมีกระดูกเบอร์โตอย่างสตีเฟนเจอราร์ด
อืม
ขวางทางอยู่แต่แน่นอนว่าได้โอกาสแน่ๆเพราะว่าเจอราร์ดคงไม่ได้ทุกนัด
อืมเพราะงั้นก็ต้องดูไปนะว่า
ต้องดูไป
อาจจะเพราะเราคงไม่คาดหวังให้เจอราร์ดลงทุกนัดแล้วในในเกมที่เยอะขนาดนี้
ครับผม
Emre Can ก็อาจจะมาช่วย cover
ครับ
และอาจจะเพิ่มความหลากหลายมิติแล้วกันในเกมแดนกลางมากขึ้นในฝั่งซีกเกมรับของเรา
ใช่ ครับผม
นะครับถ้างั้น ดีลนี้ก็
คิดว่าคุ้มครับอ้าว
อ้าว
อ้าว
งั้นเอางี้ผมว่าสิบล้านก็คุ้มแหละ
อ่าคุ้มนะ
แต่ก็ลุ้นๆหน่อยนิดนึง
ลุ้นหน่อยใช่
นะ ยังไม่คุ้มขนาดลาลาน่าพวกพวกสองนั้นเขา
สองคนนั้นก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วแต่
พิสูจน์มาแล้วโอเค แต่
แต่แต่แต่ที่บอกอะคือ Make in เยอรมันอะแบบว่าก็ชอบเยอรมันส่วนตัว
อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากบอกว่าคุ้มแหละครับแต่ขอกักไว้นิดนึงเพราะว่าคนก่อนที่ผม support คือหลุยส์ซาโบโต้ก็เน่าไปแล้วนะครับไม่อยากออกตัว
อย่า
โอเคครับขอบคุณครับ